ใครที่ติดจอมือถือเป็นสายแชทหรือต้องทำงานอยู่กับหน้าจอตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นจอมือถือหรือจอคอม อย่าลืมบำรุงสายตาด้วย 5 วิตามินและสารอาหารต่อไปนี้ อย่างแรกก็คือวิตามิน A จะช่วยบำรุงสายตาและก็การมองเห็น ช่วยในการเจริญเติบโตของเซลล์ แล้วก็การทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน โดยวิตามิน A เนี่ยก็จะพบในเนื้อสัตว์ ตับเครื่องในสัตว์นะคะ แล้วก็ผักใบเขียว อย่างที่ 2 ก็คือวิตามินซีมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยลดอาการตาแห้ง แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงจากโรคตาบางชนิดได้ ซึ่งวิตามินซีเนี่ยก็จะพบมากในผลไม้รสเปรี้ยวพริกหวานแล้วก็บรอกโคลีค่ะ อย่างที่ 3 ก็คือวิตามิน E ช่วยลดอาการตาแห้ง แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงจากโรคจอประสาทตาเสื่อม แล้วก็โรคต้อกระจกค่ะ วิตามิน E เนี่ยก็จะมีพบมากในธัญพืช น้ำมันพืช แล้วก็น้ำมันถั่วเหลืองค่ะ อย่างที่ 4 ก็คือลูทีนแล้วก็ซีแซนทีน จะช่วยปกป้องดวงตาเราจากรังสี UV ช่วยป้องกันจอประสาทตาเสื่อม โดยลูทีนและก็ซีแซนทีนเนี่ยจะพบในผักใบเขียว ไข่แดง กีวีองุ่น แล้วก็ข้าวโพด อย่างที่ 5 ก็คือโอเมก้า 3 จะช่วยบรรเทาอาการตาแห้งได้ โอเมก้า 3 เนี่ยก็จะพบในปลา ถั่ว น้ำมันพืช เมล็ดพืช แล้วก็ผักใบเขียว ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับยาหรือเรื่องสุขภาพนะคะ Fascino เรามีบริการใหม่ค่ะ ปวด ป่วย อาย จาม ถามMacy ปรึกษาเภสัชกรออนไลน์ได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ระหว่างเดินทาง หรือที่ทำงาน ถามMacy ปรึกษาเภสัชกรฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ